รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Assalamualaikum, salam sejahtera, selamat berjumpa dengan akak penonton di dalam rancangan Nasi Kerabu. สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ต้อนรับเข้าสู่รายการ Nasi Kerabu เจอกันเช่นเคยที่หน้าจอช่อง 11 NBT South แห่งนี้ กับยามิละห์ การีดอง ผสมผสานภาษามลายู ภาษาไทย Kecek Nayu และก็ Kecek ไทย วันนี้คุณผู้ชม รายการ Nasi Kerabu นี่เราจะมาพูดถึงในเรื่องของการออม ไม่ว่าคุณจะออมในรูปแบบแบบไหนก็ตามแต่ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด พอคนเราอายุเริ่มมากขึ้นเนี่ย พอเราอายุเริ่มมากขึ้น เราไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงจะทำงาน ใครหนอจะเลี้ยงดูเรา โชคดีถ้ามีลูกหลานที่คอยเกื้อหนุนคอยจุนเจือ ก็โชคดีไป และถ้าไม่มีลูกหลานล่ะ ไม่มีลูกคอยจุนเจือให้กับเราล่ะ การออมเป็นอีกหนทางหนึ่งที่เราสามารถที่จะมีเงินใช้ในยามที่เราอายุมากสูงวัยนั่นเองค่ะ Adik akak penonton, cara hal sipe ni penting sekali. Hari ni buat adik akak penonton, kita mari di ตลาดนัดเกษตร nak mari kecek berkenaan dengan cara hal sipe ni ataupun cara hal การออม Kita rehat dulu seketika, bentar lagi kita mai bual dengan dia. Ya. คุณผู้ชมคะ Adik akak penonton yang dihormati, pada masa sekarang ambo pun duk di tempat nak katanya ตลาดนัดเกษตร deh. Lepas tu lolo ni ambo duk bersama dengan Kak Lah kita, jadi orang jual barang เกษตร Kak Lah ทำไมชื่อเหมือนกันเลยอะ
Tahu gak Tuhe tok mari bek tu.
ประมาณนั้นใช่ไหม คือเกิดคนละปี แล้วก็คนละแม่คนละพ่อ ประจวบเหมาะกันชื่อเหมือนกัน Lah and Lah. Yo, Kak Lah, kita tanya sikit. Cara hal การออม Kito ออม dok duit, kito sipe dok duit?
Sipe ธนาคาร mari duk kutik.
Berapo bule?
Kok suko kito nak, ไม่ใช่เดือน เป็นสัปดาห์
Supayo kito duk jual bek ni lah.
วันจันทร์ yo มาเก็บ Lepas tu ikut suko kito nak wi berapo-berapo ratuh. Kalu ส่วน Kak Lah tu, kalu buleh banyok kok sikit, Kak Lah wi banyok kok sikit taruh. Kalu kato buleh sikit napok yok buleh sikit, wi sikit, wi 200.
Ya.
Kalu napok yok banyok, wi sapa 400.
Hok ni kito ออม
แต่ว่าอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่ง
Supo Kak Lah ni ก็คือขายสัปดาห์ละ 2 วัน deh. วันจันทร์ dengan วันพฤหัส 2 hari. Hari mano buleh duit banyok, วันไหนที่ได้ตังค์เยอะ เราก็จะออมเยอะหน่อย
ประมาณ เฉพาะวันจันทร์
แต่เฉพาะวันจันทร์ โดยประมาณก็ 200 อะไรแบบนี้ สัปดาห์ละ 200 2 4 6 8 ก็ตีว่า sebule tu duk dale 800. Jual 800 dah. ผักไหมคะ ผักค่ะ ซื้อผักค่ะ Jual boleh ขายไปด้วย <laughs> ขายไปพลางๆ เดี๋ยวถึงไหนแล้ว ตะกี้ sapa mano doh. ตอน lo ni Kak Lah umur berapo doh lo ni?
56 ni.
ใช่ 56
2511.
2511 work มากเลย 2511 เลขสวยไปซื้อหวย 2511 56. Kalu kiro umur kito 56 เนี่ย เรานี่กำลังก้าวสู่สูงวัย doh. Kak Lah เตรียมพร้อม bek no tek ในเรื่องของการเตรียมความพร้อม kito เข้าสู่สูงวัย ตอนนี้โรคภัยไข้เจ็บอะไรมีไหม
Ado, แต่ว่าไม่เยอะ ความดัน YALA.
อ๋อ ความดันนะ ปกติ dengan umur kito
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
Tapi kito ดูแลสุขภาพ kito bek no?
กินผักสีเขียวค่ะ
กินผักสีเขียว Yo.
หมอแนะนำให้กินผักสีเขียวอะ Yo suruh แนะนำกินผักสีเขียว Kak Lah ไม่มีผักกินข้าวไม่ได้เลย
นี่ความสุข ผัก hok kito ambik jua ni เป็นผักที่มาจากสวน kito ก็เรารับซื้อมาจากที่อื่น
ไม่ใช่ ไม่ใช่รับซื้อ เป็นกลุ่ม
อ๋อ เป็นกลุ่ม Yo.
เป็นกลุ่มในหมู่บ้านนั้น พอของกลุ่มของ Kak Lah นั้น 10 คน
Yo.
เดี๋ยวนี้ไม่มีคนปลูกเยอะ ก็มีแค่สองสามคนก็พอมาขายได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนขายเยอะเหมือนกันหมดเลย
เหมือนกัน แต่ก็โอเค
แต่ว่าก็โอเค
Tapi การออมนี่สำคัญที่สุด deh. Kito nok ออม bek no, kito nok sipe duit bek no pun tak apo. อย่างน้อย kito ได้มีเงินใช้ในยามที่ kito ฉุกเฉิน และก็ในวันหนึ่งที่ kito
วันฉุกเฉินก็ บอเวลา itu ปีนึงก็ gi buka sekali boleh 17,000
Lepas tu maso tuo bek ni.
Maso tuo, rai-rai bek tu.
แล้วก็เก็บไว้ ado sekadar kito dah. Tapi การออมtu สำคัญ Sipe duit tu penting sekali dah. Terima kasih Kak Lah banyak-banyak. เลย อันนี้ประธานเกษตรเหรอคะ ประธานตลาด โอ้ นี่ช่วงถ้าพูดถึงตลาดเนี่ยวายกัน วายช่วงไหน ตลาดวาย นี่เริ่มวายแล้วนะ
เริ่มวายแล้วครับ
ถ้าจะให้เยอะนี่ช่วงไหน เขาเริ่มขายตั้งแต่กี่โมงอะ
6 โมงเช้า
อ๋อ
ตี 8
ตี 8
ครับ คนก็เริ่มวายแล้ว
โอ้ นั่นแหละ เริ่มวายแล้วเนี่ย เริ่มไม่มีคน
ส่วนมาก ตลาดเราราชการจะมากกว่า
ค่ะ
เพราะราชการเขาตอนเช้าก็รีบมาซื้อ
ค่ะ
ก็จะทำงานก็รีบกลับ
ค่ะ ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ผมเนี่ย
ค่ะ
67 ครับ
ว้าว ยังวัยรุ่นอยู่เลย
เนาะ
วัยรุ่นตอนปลายเขาเรียก
ขอบคุณ ขอบคุณ
แล้วทีนี้เราออมยังไงมั่ง เรามีการออมตังอะไรแบบนี้ไหม เราไว้ใช้ เขาบอกว่าเวลาคนเราเนี่ย พออายุมากขึ้นน่ะ เราก็ไม่มีแรงจะทำงานใช่ไหม
ครับ
พอไม่มีแรงจะทำงาน เราหวังให้ลูกหลานมาให้เรา เขาก็ลำบาก
ใช่
ทีเนี้ยเราเนี่ย ตอนนี้เราก็อายุ 60 กว่าแล้ว คิดว่า ตอนนี้เรายังมีแรงในเรื่องของการขาย แล้วถ้าวันหนึ่งเราไม่มีแรงนี่เราเตรียมพร้อมอะไรยังไงบ้างในเรื่องของค่าใช้จ่าย
เตรียมพร้อมแล้วครับ ผมขายของมานี้
อืม
7 ปี
ค่ะ
ผมก็มีเงินเก็บไปทำบ้านใหม่แล้ว
จ้า
ครับ ทำบ้านใหม่มาขายตรงนี้แหละ
ขายเนี่ยนะได้สร้างบ้านก็ไม่ต้องห่วงและในยามชรา
ครับ ทำบ้าน ครับ ตอนนี้ก็เมียไปศรีสะเกษไปเกี่ยวข้าวเอาข้าวเสร็จก็มาขายตรงนี้แหละ
อ๋อไม่ต้องไปห่วงหรอกตอนนี้เราสูงวัยแล้วตังค์เราก็มีแล้วบ้านเราก็มีแล้วเราไม่ต้องห่วงเนาะ
ใช่ ใช่ ตายเมื่อไรก็ช่างมันช่างมัน
ใช่
ถึงเวลาตายตายเองแหละ
รักษาสุขภาพด้วยเนาะ
ครับรักษาอยู่ครับ
สุขภาพแข็งแรงอยู่นะ
แข็งแรงอยู่ครับ
แข็งแรงปึงปัง
ยังวิ่งได้อยู่
อ๋อยังไม่ได้อยู่โอเคขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ครับขอบคุณนะขอให้โชคดีนะ
ขอบคุณค่ะ อีกคนหนึ่ง seorang lagi ada akak penonton, anak muda biasa kita tengok เด็กวัยรุ่นเขาไม่ค่อยชอบเขาเรียกว่าการขายแบบนี้บางคนเขาก็อายแต่นี่ก็เป็นแบบอย่าง
อืม
satu contoh lagi kepada budak-budak muda ramai-ramai lagi tengok orang kita ni kalau cari makan tak usah malu ni การทำมาหากินคุณไม่ต้องอายเพราะอย่างน้อยที่สุดคุณได้เงินมาอย่างสุจริตแล้วนี่duk ngak dek apa nama apa dek ลูกชื่ออะไรครับ
Adik nama dia
Ya
nama Sulaiman.
สุไลมานสุไลมานปกติเนี่ยผ่านเวลามา
Ya.
di tempat ตลาดเกษตรนี่ ayah dia jual ke?
Ya, dulu ayah dak jual.
Lepas tu sini kita มาขาย lama mana dah kita ayahมา jual?
Mari ประมาณ2 สัปดาห์ boleh lah.
2 สัปดาห์แล้วแบบพอเวลาเรามาขายเราเป็นวัยรุ่นนี่kita
Ya, boleh lah.
rasa malu tak?
ไม่ kalau ปกติgini rasa tak malu.
ไม่ อายใช่ไหมลูก
Sebab tak Ya, tahu rasa ไม่อายเลย
ภูมิใจไหมกับอาชีพที่สมมุติว่าเป็นอาชีพที่
ผม
ayah kita buat ada
อ่า
แล้ว biasa ayah nak jual mana?
ปกติก็ตลาดนัดทั่วไปสเต็งทั่วไปแล้วก็สรงก็มี
Ya อาชีพหลักของพ่อนี่ตอนนี้ว่าgapoอาชีพหลักya
ก็คือขายตลาดนี่ถั่วนี่กะ
Padahal ลูกมีพี่น้องพ่อแกด้วย
6 คน
6 คน
Ya.
Ayah kita ทำอาชีพนี้สามารถที่จะเลี้ยงดูลูกๆทั้งหมด6คน
ได้
แม่ว่าkerja apa ya?
ก็แบบนี้เหมือนกันมาใช่ครับ
ขายเหมือนกัน นี่เป็นอาชีพที่สามารถหล่อเลี้ยงkitaจนมาถึงวันตอนนี้ kita
ใช่โต
ngaji จบ
จบม.3 เอง
ม.3 ไม่เป็นไรแต่kita
Ya.
ada อาชีพอื่นด้วยใช่ไหมเราทำอาชีพอะไร
ใช่ขายของออนไลน์ก็ Ya.
นี่ออนไลน์เป็นอีกหนทางหนึ่งสำหรับเด็กรุ่นใหม่แต่ทีนี้ถ้ามีโอกาสรู้ว่าคนเรียนนะ
<laughs> Ya. อ่า
เรียนอย่างน้อยมันก็ได้เขาเรียกว่าพัฒนาตัวเอง
อ่าใช่ใช่
ยิ่งขึ้น แล้วเรามีการออมบ้างไหม
ก็มีอยู่นิดหน่อยครับ
สำคัญไหมเรื่องของการออม
<laughs> สำคัญมาก <laughs> อนาคตข้างหน้า
อนาคตข้างหน้า kitaอาจจะแบบเอาไว้ใช้ในยามเหมือนกับorang
ใช่
tua kita niก็dak apa lagi ya umur lah ni ya umur apa dah lah ni
หน้า63กว่า
และรายได้yaต่อไปนี่พอยังไม่ได้ทำตรงนี้แล้วจะมาจากไหนรายได้
น่าจะเราสานต่อแล้วก็เราดูแลยาต่อ
เราเลี้ยงเราต่ออันนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดี
Ya Ya.
ความโชคดีที่คุณมีลูกแบบนี้และถ้าคุณไม่มีลูกแบบนี้ล่ะลูกที่ไม่ได้เขาเรียกว่าลูกที่
<laughs>
เขาเรียกว่าอะไร พ่อแม่บางคนเนี่ยไม่มีรายได้ เขาส่งเสียคุณเรียนจนจบ แต่พอมาวันหนึ่งเขาไม่มีแรงที่จะทำงาน เขาไม่มีรายได้ ถ้าคุณเจอลูกแบบนี้คุณก็โชคดีนะ Nasib molek ore tuo mace ni nah. Terima kasih นี่คือเป็นแบบอย่างให้กับคนอื่นๆ ว่าเราจะขายแบบนี้ จะขายแบบไหน ในรูปแบบไหนก็ตามแต่ นี่เป็นที่เฉพาะอยู่ข้างหน้า แต่เขาขายออนไลน์นะ ถือว่าเป็นได้รายได้ โอเค boleh kira
นะ รายได้เสริม
รายได้เสริม Terima kasih banyak-banyak. Thank you หลายๆ เดินไปเดินมาจ๊ะเอ๋กับเขาเรียกว่าวัยรุ่นของเรา วัยรุ่นตอนปลาย
ใช่
ไม่ธรรมดา
ใช่
ดูจากการแต่งกาย อายุเท่าไหร่แล้วคุณป้าคะ
80 ค่ะ
โอ้ ความจำเยี่ยม
<laughs>
หูได้ยิน
ได้ยิน
ไม่ลืม
ครบหมด
ครบหมดทุกอย่าง โอ้ อายุ
ปั่นจักรยาน
สุดยอด โอ้ ปั่นจักรยานด้วย
ใช่ วันนี้ไม่ได้ปั่น ปวดเอว
โอ้ สุดยอด
พลัด พลัด
ใช้ได้เลยนะ มีพุง ไม่มีพุง ไอ้ มีพุง อ้าว ดูแลสุขภาพ ปั่นจักรยาน แล้วก็ในเรื่องของอาหารการกินล่ะคะ
อาหารการกินก็ผลไม้ต่างๆ ผักอะไรต่าง
และพูดถึงในเรื่องของการออมล่ะ
การออม
ตอนนี้อายุ 80 แล้วเราก็มีเงินของผู้สูงอายุใช่ไหมคะ 800 แล้วเรามีการออมอย่างอื่นไหมคะ
ออมเหรอ
ค่ะ
ไม่มีออม
เราไม่ได้ออม
เราชอบใช้
<laughs> ใช่ ความสำคัญออมนี่ก็คือลูกหลานให้ว่างั้น
ใช่ คือเราอยากได้อะไรขอเขาก็ได้
ก็แสดงว่านี่คือความโชคดีของเรา แต่ความโชคดีของเรามันก็ไม่ได้มีเสมอไปแต่เราอยู่ในกลุ่มวัยอ้อๆ
ใช่ค่ะ
ที่มีความโชคดี มีลูกหลานมาเจือจุนจุนเจือ แล้วก็มาช่วย มีความสุข แสดงว่าลูกหลานเต็มเลยทีนี้
ใช่
ชอบมากเลย ชอบมากเลย ขอบคุณมากมากเลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณลูก ขอบคุณค่ะ
Penonton yang dihormati, satu saluran lagi di dalam membuatkan persiapan persediaan menuju kepada usia emas ialah simpanan yang pihak kerajaan tolong separuh, kita simpan separuh, ialah Tabung Simpanan Negara ataupun กอช Menjadi satu unit kerja yang pihak kerajaan letak mari untuk menjadi tabung tengah yang akan dapat tolong sokong dalam simpanan duit untuk kehidupan di usia pencen bagi orang Thai yang buat kerja bebas. Ditubuh ikut undang-undang untuk menambahkan peluang kepada orang Thai semua dapat masuk sampai kepada bantuan kerajaan dengan sama rata dan dapat membinakan duit pencen dengan suka hati. Yang mana กอช saat ni buka terima ahli kali pertama sejak pada 20 สิงหาคม 2558 sampai sekarang di bawah konsepnya kita sipe, kerajaan tolong sipe, kita boleh pencen. Yang mana orang hak masuk jadi ahli tersebut mesti kena jadi orang yang berwarga Thai, umur 15 sampai 60 tahun, kerja bebas seperti mana meniaga, berjual, makan upah keseluruhan petani, termasuklah juga kepada pelajar. Yang mana pada masa lagi akan datang, adik akak penonton, rancangan Nasi Kerabu akan bawa adik akak penonton gi berjumpa dengan ahli yang sipe dengan กอช ataupun sipe duit dengan กอช. Katanya sekarang ni dia buat kerja apa, kenapakah dia kena sipe dengan กอช, yakin setara mana dengan projek ini.
Yo, adik akak penonton yang dihormati, setelah mano kito gi bual dengan ore jua แม่ค้า, ore gapo doh, ore kijo mace-mace berkenae dengan hal simpane ในเรื่องของการออม doh adik akak. Hari ni kito nok mari kecek dengan, iaitu tue keda yang dio sipe duit dengan กอช การออมแห่งชาติ. Ore hok nok ออม, ore hok nok sipe ni umur berapo sekie-sekie. Sebab apo adik akak? Nok wak persiape apabilo kito umur tuo nanti, reng tok rok. Lah ni ambo mari di satu keda, iaitu keda ชัยอะไหล่ยนต์ Berkenae dengan keda yang saat ini jua cara alat-alat bare kakah kereto. Berjumpa dengan tue keda. สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พูดมลายูได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
Aduh, ขออนุญาตนั่งแล้วกัน พี่ธารินี
ค่ะ
ธรรมดิษฐ์นะคะเป็นผู้ประกอบ
ค่ะ
เจ้าของธุรกิจอ๋อ
ใช่ค่ะ
ร้านเปิดมานานหรือยังอะคะ
ก็ 10 กว่าปีแล้วค่ะ
โอ้ 10 กว่าปีแล้ว ตอนนี้พี่ธารินีอายุเท่าไหร่แล้วคะ
52 ปีค่ะ
แล้วเข้าไปสมัครเป็นสมาชิกของ กอช ตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
4-5 ปีมาแล้วค่ะ
4-5 ปีมาแล้ว เขาเรียกว่าส่งเดือนละเท่าไหร่วะ
ส่งเดือนละ 1,000
โอ้ ส่งเดือนละ 1,000 เลย อ๋อ เขาแล้วแต่เราจะส่งขั้นต่ำสุดนี่เท่าไหร่อะ
เขาให้เกินหนึ่งไม่ ปีหนึ่งไม่เกิน 13,500
ทำไมเราฝากเยอะจังอะ
ก็พอดีน้องเขามาช่วยขอ เขามาขอ
คือหมายถึงว่า คือถ้าเราออมเยอะมันก็ดี หนึ่ง อายุเราด้วย
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วในร้านหรือว่าในครอบครัวเรานี่มีกี่คนนะคะที่สมัครเป็นสมาชิกของ กอช
ลูกชายอีกสองคน
อ๋อ ลูกชายอีกสองคน สมัครให้ลูกด้วยแสดงว่าทำงานอยู่ในร้านนี้หมดเลย
ใช่ ใช่
ข้อดีของการออมนี่มันดียังไงคะ
ก็คือสะสมไว้ใช้บั้นปลายชีวิต
โอ้ อายุยังน้อย
เผื่อไม่มีใครเลี้ยง
<laughs> พูดถึงเนี่ยก็ร้านต่อให้เราไม่ไหวยังไง ลูกก็สานต่ออาชีพตรงนี้ได้
ใช่ค่ะ ใช่
ใช่ไหมคะ แต่ว่าการออมนี่มันก็เป็นเรื่องที่ดี เริ่มแรกก็คือเขาแนะนำใช่ไหมอะคะ
ใช่ค่ะ เขาแนะนำมา
เขาแนะนำมา แสดงว่าพี่ธารินีเนี่ยออมกับ กอช แล้วมีออมแบบอื่นอีกไหมอะคะ
ก็มีพวกประกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำประกัน
แล้วเราคิดว่าเนี่ย อย่างเราเงินเนี่ยเราออมไว้แล้ว เราเตรียมพร้อมอะไรบ้างเข้าสู่สูงวัยเนี่ย เขาบอกว่าคนเราพอ 40 ขึ้นไปนี่ต้องวางแผนเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่
<laughs> วางแผนเลยนะ
ก็ 60 กะว่าจะปล่อยวาง
อุ๊ย อย่าเพิ่งปล่อยวาง ยังไม่แก่เลย
ให้ลูกทำงานต่อ
ให้ลูกทำงาน
ตอนนี้ก็ฝึกเขาไว้อยู่
ค่ะ เหมือนกับตอนที่เราไม่ได้เปิดร้านเนี้ย เราทำอาชีพอะไรมาก่อนนะคะ
เป็นลูกจ้างเขาอะค่ะ
อ๋อ เป็นลูกจ้าง
ใช่ค่ะ
ลูกจ้าง ลูกจ้างแบบไหนคะ
ก็ไปฝึกขายอะไหล่นี่แหละค่ะ อ๋อ ไปทำบัญชี
จนในที่สุดเราก็คิดว่า
ก็ มาเปิดเอง
ควรจะเปิดเองแล้วเนี่ย
<coughs> ใช่พอดีได้แฟนก็ <coughs> แฟนเขา
พอดี ประจวบเหมาะแสดงว่าเราเปิดร้านขายอะไรแบบนี้มากี่ปีแล้วถ้า
ประมาณ 15 ปีค่ะร้าน
ที่นี่เพิ่งเปิดหรือว่ายังไงอะฮะ
15 ปีแล้วค่ะ
เพิ่งเปิด15 ปีแล้วเหรอ
ใช่ค่ะใช่
เอ๊ะทำไมเราผ่านเส้นทางนี้เราไม่ค่อยคุ้นๆเท่าไหร่
<coughs> 15 ปีแล้ว เปิดมา 15 ปีแล้ว
เปิดมา15 ปีแล้วก็ถือว่าการออมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีอย่างน้อยที่สุดไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไร แต่ว่าลูกของเรานี่ทำอาชีพแบบเราเลย
ใช่ค่ะใช่
ไม่ได้แบบว่าลูกจะไปทำงานอาชีพราชการอะไรแบบนี้
ไม่มีค่ะ
อ๋อไม่มี
ก็คือฝึกขายอะไหล่อย่างเดียวเลยค่ะ
อย่างน้อยที่สุดเขาบอกว่าทำอาชีพอะไรก็ได้แต่ถ้าคนเป็นข้าราชการเนี่ยหรือว่าทำงานในส่วนของที่เขาจะมีการออมเขาก็จะมีเงินของเขาถ้าประกันสังคมเขาก็จะมีกรณีในเงินของชราภาพ
ใช่ๆ ใช่
แต่ในส่วนของเราก็คือการออมตรงนี้
ๆออมไว้
แน่นอนที่สุดว่ามีส่วนดีแล้วก็มันเป็นนโยบายของรัฐบาลด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
รัฐ50ใช่ไหมรัฐ50 เรา 50
ใช่ค่ะร้าน 50 เรา 50
โอ้ไม่ต้องห่วงแล้วต่อไป
ใช่ค่ะ <laughs>
ลูกๆก็ไม่ต้องห่วงแต่ลูกนี่กำไรเลยนะเพราะเขาสมัคร
ค่ะเพราะว่าอีกหลายปี
เพราะเขาตั้งสมัครตั้งแต่อายุเท่าไหร่อะ 20
20 ค่ะ 20
แล้วกว่านู่น60โอ้ bye bye เลยนะ
ใช่ค่ะ
พี่ธารินีมีอะไรที่อยากจะฝากข้อคิดให้กับคนที่เขากำลังก้าวสู่สูงวัยเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมในเรื่องของเนี่ยในเรื่องของการเงินนี่ไง
ก็เนี่ยค่ะ ก็คือหมายถึงว่าเราต้องเตรียมความพร้อมไว้
ค่ะ
เพราะว่าอนาคตเป็นสิ่งไม่แน่นอน ใช่ไหมคะ
ใช่
เราเก็บ มีเท่าไรเราก็เก็บเท่านั้น
อืม
เพราะว่าพูดถึงกอช. นี่เป็นอะไรที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าเราออกแค่
ค่ะ
50
อืม
รัฐบาลให้อีก 50 เหมือนเราออก
อืม
เราออมเดือนละ 1,000
อืม
รัฐก็ให้เราอีก 1,000
โอ้
ไว้ใช้ยามที่เราเจ็บแก่เฒ่าอนาคตข้างหน้าเราไม่รู้ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นกับเราใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ใช่
อย่างน้อยถ้าลูกไม่เลี้ยง อนาคตเราก็ยังมีเงินออมตรงนี้อยู่ถูกไหมคะ
ถูกต้องที่สุดเขาบอกว่าคนโชคดีก็โชคดีไปถ้าหากว่าคุณมีลูกที่จะมาช่วยดูแลแต่ถ้าหากว่าวันหนึ่งวันที่เขามีครอบครัว
ใช่ เออ ใช่
เราก็ไม่รู้อีกว่ายังไง
ใช่ค่ะใช่ ว่าเขาจะเกิดอะไรขึ้น
อา
ไอ้ถ้าเรามีเงินออมอยู่ตรงนี้ไว้ อย่างน้อยเราก็ใช้ได้สบายในยามแก่เฒ่ายามชราไม่ต้องห่วง
อืม ใช่ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องกังวลไม่ต้องเป็นภาระของลูกหลานด้วย
ไม่ต้องห่วง อืม ใช่ อันเนี้ยสำคัญเลยการออมเนี่ยเราจะต้องเราสำคัญที่สุดสมัยนี้กับสมัยก่อนไม่เหมือนกันนะพี่ธานีนะ
ใช่ค่ะ ไม่เหมือนกันใช่ค่ะใช่
สมัยก่อนเขาบอกว่าพอเวลายามแก่เฒ่าดิฉันก็หวังพึ่งลูกหลานโอ้ไม่ต้องห่วง
พึ่งลูกเดี๋ยวนี้นะลูกก็ภาระเขาก็มี เขาแต่งงาน่มีครอบครัว
ใช
เขาก็มีลูกเขาก็ออกไปภาระเขาก็เยอะหน้าที่เขา
ใช่ ใช่ ใช่
ภาระเขาก็เยอะ
อืม
เราจะไปฝากหวังพึ่งลูกหลานตอนเนี้ยไม่ได้
อืมๆๆอย่างน้อยก็เขาเรียกว่าพึ่งพิงทางใจก็ดี
<coughs> ใช่ค่ะ ใช
เนาะ
่
แต่ถ้าพึ่งพิงถ้าสมมุติเราหวังในเรื่องของเงินเราก็ต้องเข้าใจในสภาพเศรษฐกิจหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะ
ภาพ เศรษฐกิจปัจจุบันด้วยใช่
อะไรที่พึ่งพาตัวเองได้ก็
ได้เราก็ต้องพึ่งพาไปอย่างน้อยถ้าเราออมไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ
ต้องพึ่งพาตัวเอง อืม
เรายามชราเราจะได้ใช้เงินตัวเนี้ยใช้ได้อย่างสบายเลย
ใช่ สบายสบายเลยโอ้ขอบคุณนี่ได้แง่คิดดีๆเลยค่ะพี่ธารินีเนี่ยเขาบอกว่าคนเราเนี่ยการหวังพึ่งตัวเองนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด่เราจะหวังพึ่งลูกหลานเนี่ยในอนาคตต่อๆไปเราก็ไม่รู้ว่าชีวิตความเป็นอยู่เศรษฐกิจอะไรจะยังไงแต่ถ้าหากว่าเขามีเหลือล้นเหลือแน่นอนเขาก็ไม่ทอดทิ้งเราหรอกนะ
ใช่ ใช มันจะยังไงใช่ แล้วเหลือเขาก็มา ให้ใช่เขาไม่ทอดทิ้งเราแต่ว่าเราอย่างน้อยเราต้องพึ่งตัวเองก่อน่
เขาไม่ทอดทิ้งเราอย่างแน่ ใช พึ่งพาตัวเอง
อย่าให้เป็นภาระของลูกหลาน
ใช่โอ้ยเดี๋ยวต่อไป60ชิวๆนั่งขายอยู่สบายพอดูแบบนี้น่าจะ80
<laughs>
90เออสบาย100 ปีไปเลยก็แล้วกัน <laughs> สาธุ
<laughs> สาธุ
ก็สบายๆก็ง่ายๆขายเขาบอกว่าถ้าเราเป็นคนชราหรือว่าเราสูงวัยมัวแต่อยู่ในบ้านไม่ได้ต้องเจอกับลูกค้า
สบายค่ะ ใช่ ไม่ได้เราไปเที่ยว <chuckles> ท่องเที่ยวท่องเที่ยวใช่ใช่
เที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวเดี๋ยวแม่บอกจะไปเที่ยวเลยนะลูกนะ
<laughs>
แม่บอกจะไปเที่ยวแล้ว <laughs> โอเคค่ะขอบคุณ
กำไรชีวิตนะ
กำไรชีวิต
ท่องเที่ยวอ๋อ <chuckles> มีความสุข
ใช่ใช่ใช่เอามีคนจะมาซื้อค่ะมาซื้อได้เลยค่ะขอบคุณพี่ไทยมาก
ได้จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Ya, dan kemudian hormati คุณผู้ชมคะแล้วก็มาอีกท่านหนึ่งนะคะที่ให้ความสำคัญในเรื่องของการออม จริง ๆ แล้วถ้าพูดในเรื่องของการออมเนี่ย ก็เราออมได้หลากหลาย ไปคุยกับบรรดาแม่ค้าแล้วไปคุยกับ เฒ่าแก่หมายถึงว่าเฒ่าแก่ว่าเจ้าของธุรกิจขายอะไหล่รถยนต์แล้ว วันนี้ก็มาคุยในส่วนของบุคคลที่ทำงานในส่วนของภาคราชการ ถ้าพูดถึงคนทำงานราชการเนี่ยแน่นอนว่าเขาบอกว่ามันต้องมีเงินบำเหน็จบำนาญแต่ นี่ไม่ใช่นะคะ ก็คือพี่ชัยวุฒิพรหมเอียดสวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการนาซิกาบู วันนี้โม้หน่อยเพราะว่า
ครับ <chuckles>
รับผิดชอบในส่วนของสูงวัยเขาบอกว่าคนเราเนี่ยต้องเตรียมพร้อมเมื่อเข้าสู่สูงวัย
ครับ ครับ
40 ปีขึ้นไปนี่ต้องคิดแล้วไม่ต้องคิดมาก 40 ปีชีวิตมันจะนิ่งแล้วมันทุกอย่างมันเคลียร์หมดแล้ว
ครับ ครับ
อย่างพี่ชัยวุฒิตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
54 ปีครับ
ว้าดูไม่แก่เลย
<chuckles> เดี๋ยวไม่แก่เลย
และก่อนหน้านี้ทำอาชีพอะไรอะคะ
อยู่ทหารพราน
โอ้เป็นทหารพรานก่อน
ใช่
แล้วก็มาเป็นอสได้ยังไงอะ
แล้วก็ ใช่ออกจากนู้ ออกจากทหารพรานนะครับแล้วก็มาสมัครสอบอส
อ๋อเอาเรื่องราวของการอาชีพการทำงานนี่เราอาจจะไม่พูดถึงแต่ทีนี้เขาบอกว่าถ้ารับราชการแล้วจะต้องมีบำเหน็จบำนาญอสเขาไม่มีเหรอคะ
ครับผม ไม่มีครับจะได้เงินช่วยเหลืออย่างเดียวครับอายุราชการกี่ปีก็คูณด้วยเงินเดือนสุดท้ายครับ
อ๋อ เอาแล้วถ้าสมมุติว่าช่วยเหลือเนี่ยเราต้องทำงานกี่ปีล่ะอส
อ่า5 ปีขึ้นไปครับและก็
อ๋อเราถึงจะได้
ไปผ่านการฝึกอบรมจัดตั้งที่ค่ายธนรัฐก่อนครับ
โอ
ต้องได้มีไปประกาศก่อนถึงเขาจะ
้ อืม
ให้เงิน ตรงนี้ได้ครับ
และกี่ปีแล้วล่ะเป็นอส
20
ตอนนี้เป็นอสนี่ที่เรารับ ทำงานเป็นอสตอนนี้กี่ปีแล้ว
เข้าเมื่อปี 2541 ตอนนี้ก็ 23 ปี
23 ปี
24 ปีครับ
แสดงว่าเราได้รับเงินช่วยเหลือว่ายังไงคะ
ใช่ครับต
อ๋อ
อนอายุ 60 ปีถึงเราออก
ตอนอายุ60 ปี
ครับถึงเขาจะคูณเงินเดือนสุดท้ายของเรากับอายุราชการครับ
อ๋อค่ะและทีนี้เรามาสมัครกอชได้ยังไงล่ะ
พอดีทำงานอยู่ที่ศาลากลางครับถึงเจ้าหน้าที่ห้องคลังจังหวัด
อ๋อ อืมอืมอืม
เขาก็แนะนำว่า สมาชิกอสนี่สมัครได้
อืมอืมอืมค่ะ
ตอนนี้ก็สมัครเข้าปีที่2นะครับ
อ๋อเข้าปีที่2แล้วแต่นั้นเราสมัครถ้าจริงๆเราสมัครตอนที่เราอายุประมาณสัก 40 กว่า
ครับ ใช่ ใช่ครับ
หรือไม่ก็30 กว่านี่กำไรเลยนะคือกำไรนะที่นี่ก็คือไม่ต้องเดือดร้อนลูกเดือดร้อนหลานอะไรแบบนี้แต่ก็
ครับ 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 ใช่ครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาเพิ่งมาแนะนำถ้า
อ๋อ เขาเพิ่งมีด้วย
ใช่ครับถ้าแนะนำแต่ต้นนู้น35 40ก็สมัครทันครับผม
โครงการยังไม่ออกมาไง <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรไม่มีคำว่าสายแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยตอนนี้52เราสมัครมาแล้วประมาณ2ปีโดยประมาณใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม <laughs> โครงการเพิ่งออกครับ ครับ ครับครับ 2 ปีครับ
โอ้ทันอยู่ก็ประมาณ10ปีไง
ครับ 10ปี
เราก็เกษียณพอดีเดือนเท่าไหร่สมทบเดือนเท่าไหร่คะ
ครับ อืมปีหนึ่ง สมทบเงินไม่เกิน13,200 ครับ
แล้วพี่ชัยวุฒินี่
เดือนหนึ่งก็บางทีมีมากก็1,000
อ๋อ1,000แหละดีที่สุด
1,000ก็1,100แบบนั้นครับ
1,100โดยประมาณไม่ได้เรามนุษย์เงินเดือนไง
ครับ ครับ
ไหนลูกไหนเมียอีกมีครอบครัวใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม
ลูกกี่คนนะคะ
ลูกสองครับ
ลูกสองลูกสองแล้วลูกก็กำลังเรียนด้วย
<laughs> โตเลยครับ
โตเรียบร้อยแสดงว่ามีครอบครัวหรือว่ายังไงแล้วคะ
โตแล้วแล้ว จบแล้วครับแต่ว่า
โอ้จบแล้ว
จบเรียนแล้วจบการศึกษาแล้วก็ คนหนึ่งก็มีงานคนหนึ่งก็ยังว่างงานอยู่
ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็เราก็ไม่เป็นภาระให้กับลูกเราก็ดูแลตัวเองการออมนี่มันดียังไงอ่ะ
ครับ ใช่ใช่ครับ อืมัน พอเราอายุ60 ปีเราออกจากงานเราก็มีเงินใช้
อืมอืม อืม
ประทังในแต่ละเดือนได้เราไม่ต้องไป
อืมอืม
รบกวนลูกอะครับ
เขาเรียกว่าชีวิตมีความหวังไง
ใช่ครับ
ชีวิตมีความหวัง
ครับ เงินชราภาพก็600-700ก็ใช้ได้ครับต่อเดือนเราก็ไม่ใช่ใช้จ่ายอะไรคนชรา
ได้แล้วได้แล้ว ค่ะ ถ้าเราย้อนกลับไปชีวิตเราพอสู่วัยหนุ่มสิ่งที่เราอยากจะทำมากที่สุดคืออะไร
อืม
การวางแผนนี่แหละ
การวางแผนนะครับ
อืม
แต่ก่อนก็ไม่ค่อยได้เก็บตังค์เท่าไหร่
ใช่ไหม
ใช่ ไม่รู้ไปไหนหมดแต่ว่าพอเราอายุ50เนี่ยเราคิดได้แล้วแหละ
<laughs> อืม
เพราะว่าเราต้องเริ่มเก็บตังค์แล้ว
ค่ะก็
อืมครับ
มันยังไม่สาย
ใช่ครับ
อืม
อย่างน้อยพอเรา เกษียณว่าเราออกจากงาน
อืม
ไม่เป็นภาระต่อลูกไม่เป็นภาระต่อเมียอะไร
อันนี้พูดเชิงน้อยใจเลยนะนี่กำลังเข้าสู่สูงวัยอย่างเต็มรูปแบบแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับนั่นเลยครับ
<laughs> นะจริง
มันนับถอยหลังเลยครับมันนับถอยหลังแล้ว
จริงไหมจริงไหมเขาบอกว่าพอคนอายุ50 อัพขึ้นไปเนี่ยความน้อยใจก็มาละ
ใช่
มักถึงนึกถึงเรื่องเก่าๆแล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช่
แต่ว่าดูไม่แก่ยังไม่แก่อย่างน้อยก็ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองนะคะ
<laughs> ครับครับ
ก็สำคัญที่สุดการออมเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะอย่างน้อยที่สุดเราจะไม่เป็นภาระให้กับลูกหลานโอ้ยเสียดายพูดถึงจริงๆอยากจะไปเที่ยวที่บ้านไป แล้วภรรยาทำงานอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลสิโรรสครับ
อ๋อโอเคอย่างน้อยก็เขาก็มีงานการงานหน้าที่ของเขาในส่วนของเราก็มีหน้าที่การงานของเรา
ครับ ใช่ครับ
ก็ไม่เป็นไรแล้วสูงวัยต่อไปครบ60 ปีบริบูรณ์ทำไร่ทำนาก็ได้เอาใกล้ๆเนี่ยทำ
ครับ
เขาเรียกว่าทำเป็นอาชีพเกษตรกรก็ได้
ครับผม
วันนี้ต้องขอขอบคุณทิ้งท้ายตรงนี้ พี่ชัยวุฒิมีอะไรอยากจะฝากให้กับผู้ที่กำลังเข้าสู่สูงวัย สิ่งที่อยากจะฝากเขา
ก็อยากจะ
ฝากลูกฝากหลานอะไรด้วย
เชิญชวนนะครับ ครับ เพราะว่ากชนี้ กองทุนการออมแห่งชาตินี้เริ่มสมัครได้ตั้งแต่อายุ
ค่ะ
15-60 ปีครับ ถ้า เรามีโอกาสจะสมัครตอนนี้เราก็สมัครได้เลยครับเพื่อ ตอนเราอายุมากเราจะได้มีเงินเก็บไว้ตอน ชราภาพครับผม
โอเคเขาบอกว่าไม่ว่าจะมากไม่ว่าจะน้อยอย่างน้อยที่สุดอนาคตของเราก็ไม่ต้องเป็นภาระให้กับลูกหลานเราก็มีเงินใช้ฉลองในวัยชรา
ครับ ครับ
ฉลองสินะแต่ที่สำคัญเนี่ยเราก็จะต้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วย
ครับ ครับ
และก็ที่สำคัญอย่างยิ่งตนก็ต้องเป็นที่พึ่งแห่งตน
ครับ
ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีไม่ว่าจะเป็นสุขภาพร่างกายสุขภาพใจสำคัญที่สุดถ้าจิตใจคุณเข้มแข็งแกร่งร่างกายก็ตามสภาพอย่างที่บอกก็ตามวันนี้ขอขอบคุณ
ครับ ครับผม ครับ
พี่ชัยวุฒิมากๆแล้วค่ะเดี๋ยวก็เราต้องมาที่มาสรัญชางnasi
ครับครับครับผม
kerabu kita habis dah ni lah ni katanya cara hasil simpan cara hakan om kalau adik kakak nak simpan duit macam mana duduk di atas adik kakak tu nak simpan macam mana. Tapi ingat orang kita apabila sampai umur tua penting sekali jaga kesihatan tubuh badan sodah, jaga kesihatan jiwa, kena tupai diri sendiri, jangan nak harap pada anak cucu. Gi dulu, salam sejahtera dan assalamualaikum.
ครับสวัสดีครับ